พี่ขามคะแล้วทำไมถึงตั้งชื่อบริษัทว่า Lighthouse Property ล่ะคะ
คืออย่างนี้คำว่า Lighthouse Property ถ้าคนทั่วไปพูดก็คือมันคือประภาคารถูกไหมมันคือพวกแสงสว่างคอยนำทางนู่นนี่นั่น จริงๆมันมีที่มาที่ไปก็คือเริ่มจากพี่กับพี่บอยในตอนสมัยเมื่อก่อนเราเป็นพนักงานแบงก์กัน เราเรียนรู้เรื่องการลงทุนอสังหาเราก็มีเงินอยู่เขาเรียกว่าก็พอตัวพอตัวฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเอาไปลงกับการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันได้เยอะมาก ไปไปมามาสิ่งนั้นก็คือแชร์ลูกโซ่ ปรากฏว่าพี่อะก็คือกับพี่บอยคือหมดตัวหมดเลยติดลบด้วยนะคือเงินที่มีก็คือไปกดนู่นกดนี่มาก็คือเป็นหลักล้าน สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบตอนนั้นคือทำอะไรไม่ถูกแล้วก็แบบเอ้ยเราไม่เอาแล้วอสังหาเราไม่เอาแล้วการลงทุนเราไปขายหมูทอดกันดีกว่า ก็เลยตัดสินใจแบบเปลี่ยนทุกอย่างไปขายหมูทอดมีอยู่วันหนึ่งคือพี่คนที่เขาเรียกว่าเป็นโค้ชของเราเนี่ยก็เห็นเรามาว่าการเติบโตของเราแล้วแกก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงขายหมูทอดพี่ก็เล่าเรื่องให้ฟังพี่เจออะไรบ้างแล้วแกก็ถามพี่คำหนึ่งว่ามึงจะต้องขายหมูทอดกี่กล่องถึงจะพอค่าใช้จ่ายต่อเดือนของมึง นั้นแบบเอาจริงพี่คิดไปก็หลายพันกล่องเลย ตอนนั้นเราก็ช็อกอยู่พักหนึ่งแต่แบบ พอนั่งคิดมันก็จริงมันไม่มีอะไรเท่ากับอสังหาแล้วอย่างความรู้อสังหาเราก็มีเราก็เลยตัดสินใจกลับมาทำใหม่ แต่ข้อดีของพวกเราก็คือเราอะมีความรู้เรื่องของสินเชื่ออสังหาเราสามารถจัดการเลเวอเรจตรงนี้ได้พอจุดหนึ่งพอเราเริ่มแบบใหญ่โตขึ้นมาเราเริ่มมีเงินเก็บพอเราเปิดบริษัทพอคิดชื่อเราก็นั่งนึกว่าเราจะใช้ชื่ออะไรดีเพราะนึกถึงพี่คนเนี้ยพี่คนที่เขาอะมาช่วยเราก็เหมือนเป็นแสงสว่างให้กับเราเราก็นึกถึงแบบเขาเหมือนประภาคารที่ส่องให้เราเห็นทางก็เลยตั้งชื่อ Lighthouse Property กันดีกว่าเพราะฉะนั้นก็คือจุดมุ่งหมายของ Lighthouse Property ก็คือนอกจากที่เราทำอสังหารีโนเวทบ้านคอนโดหรือว่าบังคับคดีแล้วอะเราอยากจะคอยแบบชี้ทางทางการลงทุนให้กับคนอยากให้คนที่แบบว่าเขาต้องการโอกาสหรือว่าเขายังมองไม่เห็นทางอ่ะได้เห็นทางแบบเราเหมือนที่เราเคยได้รับการช่วยเหลือจากพี่คนนั้น นี่แหละเป็นที่มาของ Lighthouse Property ครับ